สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ Fujifilm X Half กล้องดิจิตอลหัวใจฟิล์มที่ใครเป็นแฟนกล้องฟิล์มอยู่เนี่ยพี่ใหญ่กล้าบอกว่าคุณหยุดดูตรงนี้แล้วไปซื้อได้เลย ตัวกล้องเองเนี่ยเขาออกแบบมาในคอนเซปต์กล้องฟิล์มแบบสุดๆครับบนตัวกล้องเนี่ยแทบจะไม่มีปุ่มเลยก็กลับไปเหมือนกับกล้องฟิล์มในสมัยก่อน ขนาดของตัวกล้องเนี่ยเล็กกระทัดรัดมากๆครับน้ำหนักของตัวกล้องอยู่แค่ สองร้อยสี่สิบ กรัม หรือว่า สอง ขีดนิดๆ คือเป็นกล้องที่คุณพกติดตัวได้ทุกวัน หรืออย่างถ้าเอามาเทียบกับตัวกล้องฟิล์มที่เป็น Rollei สามสิบห้า ซึ่งเป็นกล้องฟิล์มที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าขนาดของเจ้าตัว Fujifilm X Half เนี่ยจะใกล้ๆกับตัว Rollei สามสิบห้า เลย อธิบายคำว่า Half ที่เป็นชื่อรุ่นของกล้องตัวนี้นิดนึงครับ คือคำว่า Half เนี่ยเขามาจาก Half Frame นะครับ ก็คือเป็นกล้องฟิล์ม Half Frame ที่จะถ่ายภาพทีละครึ่งฟิล์ม โดยปกติเนี่ยเราถ่ายภาพเราจะถ่ายเป็น full frame นะครับ ก็คือเป็นเต็มเฟรม แต่ในสมัยนั้นเองเนี่ยฟิล์มก็แพง รวมถึงในสมัยนี้ฟิล์มก็แพงครับ ก็เลยมีไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย full frame เนี่ยเอามาหั่นครึ่งแล้วถ่ายทีละครึ่งดีกว่า ข้อดีก็คือว่าจากฟิล์มหนึ่งม้วนที่ถ่ายได้ สามสิบหก ภาพ เราก็จะถ่ายได้ เจ็ดสิบสอง ภาพ ทีนี้พอเอา full frame มาหั่นครึ่งครับ เราก็เลยได้สัดส่วนภาพที่เป็น สามต่อสี่ แล้วก็ได้ภาพเป็นแนวตั้งเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของกล้อง half frame คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราถือกล้องแนวนี้เราจะได้ภาพแนวนอน แต่ถ้าเป็นกล้อง half frame ครับถือกล้องแนวนี้เราจะได้ภาพแนวตั้ง ถ้าอยากถ่ายแนวนอนเราก็จะต้องถือกล้องเป็นแนวนี้ครับ มาดูที่ตัวกล้องกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าบนตัวกล้องของเขาเองเนี่ยแทบจะไม่มีปุ่มอะไรเลยครับ ดีไซน์เนี่ย feel กล้องฟิล์มสุดๆ ด้านบนของตัวกล้องเนี่ยก็จะมีโลโก้ Fujifilm แล้วก็ X Half อันเนี้ยเท่มากๆ พี่ใหญ่ชอบมากคือมันได้ feel ของกล้องคลาสสิกนะครับ ถัดมาเองเนี่ยก็จะเป็นแป้นสำหรับการปรับชดเชยแสงครับ เราสามารถปรับชดเชยแสงได้บวกลบสาม แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดตัวกล้องอยู่ตรงนี้ รวมถึงมีก้านเลื่อนฟิล์มเอาไว้ด้วย ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ก้านเอาไว้สำหรับเลื่อนฟิล์มนะครับ แต่ว่าเป็นการใช้งานในโหมดของ two in one ถ่าย สอง ภาพลงในรูปเดียว เดี๋ยวพี่ใหญ่เล่าให้ฟังครับอันนี้ตัว Hot Shoe ของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นแบบ cold shoe นะครับ คือติดแฟลชไม่ได้แต่ว่าเอาไว้ใช้สำหรับการติดไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าของตัวกล้องเองเนี่ยก็จะมีตัวเลนส์ครับ ออกแบบมาน่ารักสวยงามเลย แล้วก็มีแหวนปรับโฟกัสข้างตัวเลนส์ด้วย มีแหวนปรับรูรับแสง ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับได้ตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด ไปจนถึง เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็มีตัว A ที่เป็น auto มาให้นะฮะเผื่อไม่อยากจะปรับรูรับแสงเองก็บิดไปที่ตัว A ได้เลย ถัดมาเองเนี่ยก็จะเป็นช่องมองภาพนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี คือตัวนี้ไม่ใช่ไฟแฟลชนะครับ แต่ว่าเป็นไฟ แอล อี ดี สำหรับการถ่ายในที่แสงน้อยหรือว่าถ่ายตอนกลางคืน ด้านหลังของตัวกล้องเองเนี่ยก็จะมีช่องมองภาพนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เลือกว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าการถ่ายวิดีโอ รวมถึงมีปุ่ม play แล้วก็มีหน้าจอ สอง จอ ซึ่งอันเนี้ยพี่ใหญ่ชอบมากๆ คือหน้าจอของเขาจะเป็นสัดส่วนสามต่อสี่ครับ แล้วก็มีจอเล็กที่เป็นคล้ายๆกับช่องดูฟิล์ม คือถ้าเป็นกล้องฟิล์มเนี่ยเราก็จะเป็นช่องสำหรับดูว่าตัวกล้องใส่ฟิล์มอยู่หรือเปล่า แต่อันนี้เองก็จะเป็นหน้าจอและทั้งสองหน้าจอเนี่ยเป็น touch screen ด้วยนะครับ การสั่งงานของตัวกล้องแทบทั้งหมดเนี่ยจะสั่งงานผ่านตัว touch screen เป็นหลัก ที่ด้านข้างของตัวกล้องเองเนี่ยก็จะมีตัวสวิตช์สำหรับการปิดเปิดไฟแฟลชก็คือไฟ แอล อี ดี เนี่ยแหละ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าการโอนถ่ายข้อมูล คือตัวนี้เองเนี่ยเขาไม่มีช่องต่อไมค์นะครับ แต่ว่าในกล่องของเขาเองเนี่ยเขามีสายแปลง ยู เอส บี เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลสำหรับการต่อหูฟังมาให้ ส่วนด้านล่างของตัวกล้องเองเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่แบตเตอรี่ครับ ใช้เป็นแบตเตอรี่ เอ็น พี ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส ซึ่งทางฟูจิบอกว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนสามารถถ่ายได้ แปดร้อยแปดสิบ ภาพ แล้วก็ข้างช่องใส่แบตเตอรี่เองเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ เอส ดี card ครับ อันนี้รองรับได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์ แต่พี่ใหญ่แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดใหญ่มากครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้เองเนี่ยเขาถ่าย raw file ไม่ได้ อย่างพี่ใหญ่ใส่เป็นการ์ด สองร้อยห้าสิบหก จิกไปเนี่ยก็สามารถถ่ายได้เป็นหมื่นภาพแล้วครับ เรียกว่ากดกันได้ยาวๆ เพราะยังไงซะกล้องตัวนี้เนี่ยเขาถ่าย JPEG อย่างเดียวอยู่แล้วครับ ตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นการใช้งานแบบ point and shoot นะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับ แค่สนุกกับการถ่ายภาพ ยิ่งพอเป็นระบบแบบดิจิตอลแล้วเนี่ย คือไม่ใช่กล้องฟิล์ม เราก็สามารถที่จะถ่ายได้ทดลองได้โดยที่ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะเปลืองฟิล์ม หรือว่าค่าฟิล์มจะแพงทำให้เราสนุกกับการถ่ายภาพมากขึ้น เรียกว่าเป็นกล้องที่ติดตัวไปถ่ายที่ไหนก็ได้ นึกอยากจะถ่ายก็สามารถหยิบขึ้นมาถ่ายได้เลย และด้วยความที่ว่าเขาออกแบบมาให้เหมือนกับตัวกล้องฟิล์มขนาดนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนครับทาง Fujifilm ก็มีใส่ฟิล์ม simulation มาให้ อันนี้เป็นจุดขายของกล้อง Fujifilm อยู่แล้ว ในตัวนี้เองเนี่ยเขามีฟิล์ม simulation มาให้ถึง สิบสาม แบบ คือที่พี่ใหญ่ชอบมากๆก็คือเวลาที่เราเลือกฟิล์ม simulation เนี่ยเราจะใช้การปัดหน้าจอช่องฟิล์มตัวนี้ เป็นการเลือกฟิล์ม simulation ก็สามารถจะปัดขึ้นปัดลงเลือกตัวฟิล์ม simulation ที่เราอยากได้ได้เลย นอกจากที่จะเป็นตัวฟิล์ม simulation แล้วครับเขายังมีตัว X Filter มาให้ด้วย ตัวนี้ให้ X Filter มาถึง ยี่สิบเอ็ด แบบครับ เพิ่มความสนุกในการถ่ายมากขึ้น อย่างอันใหม่ที่ใส่มาแล้วก็พี่ใหญ่ชอบมากๆ ก็คือจะเป็น Light Leak ตัวนี้ได้ feel ของกล้องฟิล์มแบบสุดๆ ตัว Light Leak เองเนี่ยแสงที่รั่วเข้ามาหรือว่าแสงที่เป็นแถบขึ้นมาเนี่ยแต่ละภาพไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เป็นออกมาแบบ random รวมถึงเรื่องของ Expire Film อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบฟิล์มหมดอายุฟิล์มบูด แล้วก็ Halation ครับ เรียกว่าเอาใจสายกล้องฟิล์มกันแบบสุดๆ ฟังก์ชันของกล้องฟิล์มเอฟเฟกต์กล้องฟิล์มมีอะไร ตัวนี้ใส่มาให้ครบ รวมถึงโหมดถ่ายภาพแบบ two in one ครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นกล้อง half frame เราก็เลยสามารถเอาภาพ สอง ภาพเนี่ยมาต่อรวมกันให้มันเป็นสัดส่วน สาม ต่อ สอง ได้ ซึ่งการถ่ายภาพแบบ two in one เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกนะ คือเวลาที่เราถ่ายภาพไปครับ กดภาพแรกไปแล้ว เราเลื่อนก้านขึ้นฟิล์มครับ ก็จะเป็นการต่อภาพเป็น สอง อันและคือเป็น two in one ซึ่งเวลาที่เราถ่าย two in one เนี่ยเราสามารถต่อได้ด้วยครับ ว่าจะเป็นภาพนิ่งกับภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นภาพนิ่งกับวิดีโอ หรือว่าจะเป็นวิดีโอกับวิดีโอ ซึ่งถ้าถ่ายเป็นวิดีโอกับวิดีโอครับ หรือว่าเป็นภาพนิ่งกับวิดีโอเนี่ยเขาก็จะเซฟเป็นไฟล์วิดีโอออกมาให้เพิ่มลูกเล่นในการถ่ายภาพให้เราสนุกได้มากขึ้น แถมอันนี้เองเนี่ยเขามีโหมดหน้าเนียนมาให้ด้วยนะครับ ใครที่บอกว่าหน้าอาจจะยังไม่เป๊ะนะฮะ ถึงแม้เราจะถ่ายภาพเป็นสไตล์กล้องฟิล์มแต่หน้าเราก็ยังเป๊ะอยู่ครับ สำหรับการใช้ตัวกล้อง Fujifilm X Half นะครับ การใช้งานเนี่ยสั่งงานจะเป็นการทัชสกรีนซะส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนอย่าง Film Simulation เราก็สามารถที่จะเลื่อนจากหน้าจอ ตัวนี้ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ แล้วก็สวยงามนะ ชอบมากหน้าตาตรงนี้ รวมถึงว่าถ้าเราใช้หน้าจอหลักนะครับ ปัดจากซ้ายไปขวาแบบนี้ ก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับ Shooting Menu นะครับ ว่าเราจะตั้งค่าอะไร หรือว่าเมนูข้างๆตรงนี้เรายังสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นการตั้งค่าถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ หรือว่าจะเป็นการ set up ค่าตัวกล้องต่างๆนะฮะ ถ้าเราปัดกลับนะครับ แล้วก็จากซ้ายไปขวาบ้าง ก็จะเป็นการเลือกว่าจะเป็น Film Simulation หรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์ซึ่งอย่าง filter effect นี่เนี่ยเขาก็มีถึง ยี่สิบเอ็ด แบบนะครับ เป็น X Filter ให้เราเลือกใช้งานว่าเราจะใช้ฟิลเตอร์แบบไหน ถ้าเราจะกลับมาที่ Film Simulation เราก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกได้ ส่วนด้านบนถ้าปัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นการ pairing กับการเข้าไปในโหมดของ Film Camera Mode นะฮะ เราก็เข้าไปในโหมด Film Camera สำหรับการถ่ายแบบกล้องฟิล์มได้ หรือถ้าเป็นการปัดจากข้างล่างขึ้นมา ก็จะเป็นการตั้งค่าของตัวกล้องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายภาพนะฮะ ว่าจะเป็นโหมด P โหมด S โหมด A โหมด M หรือจะเป็นเรื่องของการเลือกระบบโฟกัส เป็นเรื่องของระบบการ ตั้งค่าไฟล์ต่างๆนะฮะก็สามารถตั้งได้จากตรงนี้ครับ อีกโหมดหนึ่งที่เอาใจคนรักกล้องฟิล์มแบบสุดๆครับก็คือโหมดที่เรียกว่า Film Camera ตัวนี้จะทำให้กล้องเนี่ยใช้งานเหมือนกับกล้องฟิล์มจริงๆเลยคือเวลาที่เราจะใช้งานครับเราจะเลือกฟิล์มที่จะใช้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วเหมือนกับเราเลือกใส่ฟิล์มเข้าไปเลยจากนั้นเองเนี่ยก็เลือกจำนวนภาพครับว่าฟิล์มม้วนนั้นเองเนี่ยจะให้มีกี่ภาพ สามสิบหก ภาพ ห้าสิบสี่ ภาพ หรือว่า เจ็ดสิบสอง ภาพ แล้วก็เลือกว่าจะพิมพ์วันที่ลงไปในภาพไหมอันเนี้ยเรามาปลดเลือกที่หลังได้จะให้พิมพ์วันที่หรือไม่พิมพ์วันที่แล้วก็เลือกโหมดการถ่ายครับว่าเราจะถ่ายเป็นโหมด auto หรือว่าจะเป็นโหมด A หรือ Aperture Priority จากนั้นเองเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพครับเราจะมองไม่เห็นภาพแล้วที่หน้าจอเองเนี่ยจะเป็นการจำลองข้อมูลเหมือนกับกล้องฟิล์มที่บอกข้อมูลของตัวฟิล์มมาให้แล้วก็เวลาจะถ่ายเราก็มองจากช่องมองภาพอย่างเดียวนะครับอันเนี้ยพี่ใหญ่ว่าตัวหน้าจอเขาทำออกมาได้สวยแล้วก็ได้ feel ของกล้องฟิล์มสุดๆครับเราก็ถ่ายไปได้เรื่อยๆครับจนกว่าฟิล์มของเราจะหมดถึงจะออกจากโหมดนี้ได้หรือถ้าอยากออกจากโหมดนี้ก่อนเนี่ยเราแตะที่ตัวหน้าจอฟิล์มเนี่ยสองทีก็จะเป็นการออกจากโหมดก่อนได้แต่การออกจากโหมด Film Camera เนี่ยนะครับจะสลับเข้าออกไม่ได้ก็คือถ้าออกแล้วออกเลยนะครับก็เหมือนกับการยกเลิกฟิล์มม้วนนั้นไปเลยเหมือนกับเวลาที่เราถ่ายฟิล์มแล้วฟิล์มยังไม่หมดเราก็ถอดฟิล์มออกไปล้างอะไรประมาณนั้นนะครับความพิเศษของโหมดนี้เองก็คือว่าพอเราถ่ายหมดม้วนครับเขาจะทำเป็น Contact Sheet ขึ้นมาให้ด้วยเลือกได้ด้วยครับว่าตัว Contact Sheet ของเราเนี่ยจะให้พื้นฉากหลังเป็นสีขาวหรือสีดำเรียกว่าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยออกแบบมาครบถ้วนกระบวนการสำหรับการใช้งานกล้องฟิล์มเก็บให้หมดทุกขั้นตอนครับตัวกล้องเองเนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะฮะก็คือมีเป็นสีดำสีเงินแล้วก็สี charcoal silver อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยครับว่าใครชอบสีไหนแถมสเปคของตัวกล้องให้นิดหนึ่งละกันสำหรับใครที่สนใจสเปคของตัวกล้องครับก็คือตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขาจะใช้เซ็นเซอร์ขนาดหนึ่งนิ้วความละเอียดของตัวกล้องจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านพิกเซลครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวเลนส์ สิบจุดแปด มิลลิเมตรซึ่งเทียบเท่ากับเลนส์ สามสิบสอง มิลลิเมตรบนกล้อง full frame ค่ารูรับแสงของเขาครับจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด จนถึง เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็สามารถโฟกัสได้ใกล้สุดแค่ สิบ เซนติเมตรครับ อันนี้ใกล้มากๆ ใครจะเอาไปถ่ายอาหารถ่ายสินค้าเนี่ยทำได้สบาย ค่า ไอ เอส โอ ของเขาครับก็จะอยู่ที่ สองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย แล้วก็ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดครับอยู่ที่ หนึ่งส่วนสองพัน วินาที ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ ตัวนี้เขาถ่ายวิดีโอได้ความเร็วสูงสุดที่ Full High Def ครับ สี่สิบแปด frame per sec สัดส่วนวิดีโอเนี่ยจะเป็น สามต่อสอง สามต่อสี่ แล้วก็ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเขาจะไม่มีสัดส่วน สิบหกต่อเก้า มาให้ สำหรับสเปคของตัวกล้องก็แค่นี้เลยครับ พี่ใหญ่เชื่อว่ากล้องตัวนี้เองเนี่ยเป็นกล้องที่หลายๆคนครับตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่ได้สนใจสเปคอะไรก็เลยไม่ได้เน้นสเปคมากนัก แต่ว่าสิ่งที่เราซื้อคืออย่างตัวพี่ใหญ่เองเนี่ย feeling ที่จับกล้องครั้งแรกก็บอกเลยว่าซื้อแน่นอนนะครับตัวกล้องเองเนี่ยเป็นกล้องที่ทำให้เราสนุกกับการถ่ายภาพได้ครับเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราจะได้ถ่ายภาพเราได้สร้างสรรค์ภาพเราได้กลับไปอยู่ในยุคของกล้องฟิล์มที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอยากถ่ายแล้วก็ยกกล้องขึ้นมาถ่าย snap สนุกสนุกโดยที่ไม่ต้องห่วงด้วยครับว่าตัวกล้องจะมีปัญหาเพราะว่าอายุเยอะแล้ว คือถ้าใครเล่นกล้องฟิล์มจะรู้ว่าอ่ะไปซื้อกล้องมือสองมาเนี่ยอาจจะเจอปัญหานู่นนั่นนี่ แต่ว่าตัวนี้เป็นกล้องใหม่นะครับรวมถึงไม่ต้องห่วงด้วยครับว่าฟิล์มจะแพงหรือว่าจะหาซื้อฟิล์มยากหรือว่าหาร้านล้างฟิล์มไม่ได้ ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับใครที่ชอบกล้องฟิล์มหรือว่าอยากได้ feeling จากการถ่ายภาพของกล้องฟิล์ม แต่ไม่ต้องกลัวว่าฟิล์มแพงหรือว่ากล้องมีปัญหา หรือชื่นชอบการถ่ายภาพในสไตล์ของอนาล็อกก็คือกล้องฟิล์มเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว Fujifilm X Half ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สนุกมาก ๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ